สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวจะมาสอนนะครับวิชาประวัติศาสตร์นะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะครับปีที่สามนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะขึ้นเรื่องใหม่กันนะครับ วันนี้จะเรียนกันในเรื่องของภูมิภาคของโลกนะครับ กับพัฒนาการนะครับทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่ง ในคาบก่อนเนี่ยนะครับวิธีการทางประวัติศาสตร์อะไรเหล่านี้นะครับที่มีห้าขั้นตอนนะครับ เราก็ได้เรียนจบมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะนะครับว่าในภูมิภาคในโลกของเราเนี่ยนะครับอ่าว่ามันมีพัฒนาการทางประวัติศาสตร์นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งนะครับในวันนี้ที่เราจะเริ่มกันเนี่ยนะครับจะเริ่มมาที่ ทวีปยุโรปนะครับหรือว่าเริ่มที่ยุโรปของเรานั่นเองนะครับ โอเคนะครับในส่วนของยุโรปนั้นนะครับก็เรามาดูในเรื่องของที่ตั้งนะครับสภาพภูมิ ประเทศภูมิอากาศต่างๆนะครับหรือว่าสภาพภูมิศาสตร์เนี่ยนะครับที่มัน ส่งผลนะครับต่อพัฒนาการนะครับของทวีปยุโรปนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับที่ราบลุ่มนะครับที่ราบสูงเทือกเขานะครับแล้วก็มีคาบสมุทรที่เป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้นะครับนักเรียนก็ลองไปเปิดแผนที่นะครับใน Google นะเทียบเทียบเคียงได้นะครับ ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะมี เรียกได้ว่ามีผืนแผ่นดินที่ติดต่อกับทะเลนะครับและมีชายฝั่งทะเลที่ ยาวมากนะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกในตอนต้นมันจะมีคาบสมุทรเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับบางประเทศนะครับนักเรียนก็ยังเป็นเกาะนะซึ่งเหมาะแก่การทำประมงการเดินเรือนะครับส่วนประเทศที่มันเป็น ผืน ผืนดินเนี่ยนะครับ ที่และแล้วก็มี ที่ราบกว้างใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีแม่น้ำสำคัญนะครับที่ไหลผ่านหลายๆสายนะครับมันก็จะเหมาะแก่การเพาะปลูก นะครับนอกจากนี้นะครับอ่านอกจากนี้นะครับ ยังมีอากาศที่อบอุ่นหนาวเย็นนะครับทำให้ผู้คนเนี่ยนะครับเข้ามา ตั้งหลักแหล่งนะครับแล้วก็สร้างอารยธรรมต่างๆนะครับ ตั้งแต่นะในสมัยโบราณนะครับจนถึงปัจจุบัน นะครับซึ่งนะมันก็มีเป็นสถานที่สำคัญอยู่นะครับก็คือนะครับเทือกเขาเอลป์นะครับซึ่งจะมีอาณาเขตนะครับที่ติดต่อนะตั้งแต่ประเทศ ฝรั่งเศสนะครับเยอรมัน นะครับออสเตรเลียสวิตนะอิตาลีนะ สโลวีเนียนะครับ ซึ่งนะครับมันก็มียอดที่สูงที่สุดนะครับชื่อว่ามงบล็อกนะอ่ามงบล็อกนะครับอันนี้ก็จำเป็นความรู้รอบตัวไว้ได้นะครับ โอเคนะครับทีนี้ถัดมานะครับจะเป็นพัฒนาการนะครับและการสร้างสรรค์นะครับในด้านต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับอันแรกก็คือในด้าน พัฒนาการในด้านการเมืองการปกครองนะครับซึ่งนะครับก็ อาจจะมีการปกครองนะครับที่เรียกว่าระบอบกษัตริย์นะครับภายใต้รัฐธรรมนูญนะอ่า คุ้นๆไหมครับอ่านะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้มันจะเริ่มต้นขึ้นที่ประเทศอังกฤษนะครับโดยมีอ่า พระพระเจ้าจอห์นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้ยอมรับอ่าแมกนาคาตาหรือ อ่ามหากฎบัตรนะครับทีนี้ถัดมาก็ได้เกิดรัฐสภานะครับที่ประกอบด้วยสภาขุนนางนะครับและ สภาสามัญนะครับซึ่งนะครับทำให้อำนาจเนี่ยนะครับสิทธิเด็ดขาดเนี่ยของ นะของกษัตริย์เนี่ยนะครับก็ได้ลดน้อยถอยลงไปทีนี้กษัตริย์เนี่ย นะครับก็ได้ ละเลยนะละละเลยอำนาจของรัฐสภา จึงจึงนะจึง จึงนำไปสู่การปฏิวัติอันรุ่งโรจน์นะครับอ่าก็คือ ได้มีการขับกษัตริย์นะครับออกจากราชบัลลังก์นะแล้วก็ให้ให้กษัตริย์เนี่ยนะครับ พระองค์ใหม่เนี่ยยอมรับในอำนาจของรัฐสภา นะครับแล้วก็ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ได้เกิด การปกครองแบบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับอย่างแท้จริงนะครับ ทีนี้นะครับในระบอบกษัตริย์แบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยนะครับ มันจะเริ่มนะครับก็ตรงนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย สภาถาฐานันดรเนี่ยนะครับในฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้มีการประกาศยุบตัวนะครับแล้วก็ประกาศให้อำนาจอธิปไตยสูงสุดเนี่ยนะครับเป็นของกษัตริย์นะหลังจากที่สงครามสามสิบปีนะครับรัสเซีย และออสเตรียก็ได้จัดให้มีการปกครองนะครับแบบ เรียกได้ว่ารวมศูนย์อำนาจเอาไว้ที่กษัตริย์นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับก็เป็นยุคแห่ง ที่เรียกได้ว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับของรัสเซีย ถัดมาก็จะมีการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้มีการสถาปนาระบอบการปกครองแบบสาธารณรัฐนะครับแต่นะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จนักเรียนทีนี้นะครับในสมัยจักรพรรดินะครับ โปเลียนที่หนึ่ง นะครับ ฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้กลับไปปกครองในระบอบกษัตริย์อีกครั้ง นะครับในคริสตศตวรรษที่สิบเก้านะครับตอนนั้นเนี่ยอำนาจของกษัตริย์เนี่ยก็เริ่มถูกต่อต้านเนื่องเนื่องจากนะมันก็มีเหตุมีผลเนี่ยนะครับ เนื่องจากการแพร่ขยายของลัทธิเสรีนิยมนะครับแล้วก็ชาตินิยมนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับรูปแบบการปกครองนะครับให้กษัตริย์เนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจนะครับของรัฐสภาในดินแดนต่างๆทั่วยุโรปนะครับหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับระบอบการปกครองกษัตริย์ในรัสเซียเยอรมันออสเตรียเนี่ยก็ได้มีการสิ้นสุดลงนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ระบอบการปกครองนะครับของยุโรปในปัจจุบันนะว่ามันจะเหลือกี่แบบ นะครับก็ตอนนี้นะครับในปัจจุบันนี้จะเหลืออยู่แค่สองแบบนะครับก็คือระบอบประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ระบอบเผด็จการนะครับคอมมิวนิสต์ในเดี๋ยวขอพูดคอมมิวนิสต์ก่อนนะครับในส่วนของคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับก็ใช้ครั้งแรกนะครับ ในสหภาพโซเวียตนะครับหลังจากที่ได้มีการปฏิวัติรัสเซียนะครับแล้วก็ขยายไปใน หลายๆประเทศนะครับหลังจากสิ้นสุดนะครับสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับเป็นระบอบการปกครองที่มุ่งเน้นนะครับการสร้างสังคมที่ปราศจากชนชั้นนะครับให้มีความเสมอภาคกันในด้านต่างๆนะครับมันจะต่างกันกับระบอบประชาธิปไตยนะครับเรามาดูนะครับ ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยครับก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณนะครับเน้นความเป็นปัจเจกบุคคล นะครับปัจเจกบุคคลนิยมนะครับแล้วก็เสรีภาพนะครับจะจะมุ่งเน้นตรงนี้เป็นสำคัญ มีหลักการสำคัญก็คือมีสิทธิเสรีภาพนะครับของประชาชนประชาชนเนี่ยนะครับ เป็นที่มาของอำนาจ อธิปไตยนะครับเพราะว่า ทุกคนเนี่ยนะครับประชาชนทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพแล้วก็มีความเสมอภาคกันนะครับอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับอันนี้ก็คือ เป็นหัวใจสำคัญนะครับของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวการบ้านนะครับครูก็ จะฝากเอาไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับนักเรียนก็ได้ได้ทราบแล้วนะครับว่า ประวัตินะการปกครองในยุโรปเนี่ยนะครับมันปกครองในรูปแบบไหนอะไรบ้างนะครับ ก็ ให้กลับไปทบทวนนะครับว่าการปกครองยุโรปในปัจจุบันมันมีกี่แบบอ่าเยี่ยมมันจะมีอยู่สองแบบใช่ไหมก็คือแบบ ประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์นะครับก็ยังไงอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับโควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับก็ขอให้นักเรียนระมัดระวังตัวเองนะครับขอให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะ ตอนนี้ไม่ต้องขออะไรกันมากนะครับขอให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ